มังกร ซ่อนรักตอนที่หนึ่งร้อยเก้า อู่ฮองเฮาพลันลืมตาและลุกขึ้นจากเบาะนั่งสมาธิ นั่นใครอะเทียนโห นางขมวดคิ้ว เสียเรียกเสียงห้วนอย่างไม่เกรงใจอินขยางเหรอเจ้าของชื่อยืนกอดอกพิงประตู ร่างสูงใหญ่บึกบึนทอดเงายาวเหยียดลงบนพื้นหน้าประตูหอพระดวงตาคมกริบจ้องมองสตรีที่อยู่ข้างในเขม็งหากสังเกตให้ดี จะเห็นความลังเลเสี้ยวบางๆช้าอยู่ในแววตาหากแต่เขาไม่ได้ยืนค้างตรงนั้นนานนัก สักพักก็ก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามาข้างในแขนที่กอดอกทิ้งลงแนบข้างลำตัว พร้อมกับที่ก้าวเท้าเดินปลายมีดสั้นโผล่ออกมาจากชายแขนเสื้อสะท้อนแสงเป็นประกายเย็นเฉียบ ใครสั่งให้เจ้ามาฆ่าข้านางถามอย่างเยือกเย็นสานชาวหรืออินขยางไม่ตอบสำนักอันเหมือนลืมเรื่องเก่าเก็บไปแล้วหรือว่าเคยลำบากลำบนแทบตายกว่าจะช่วยเวยอ๋องกำจัดอดีตราชทายาทหลี่เฉิงเฉียงทิ้งได้แต่สุดท้ายกลับถูกอดีตจักรพรรดิแย่งบัลลังก์ไปครองแทนอูฮองเฮาเยาะ มาวันนี้ยังคิดจะวางเดิมพันทั้งหมดไว้กับโอรสที่ถูกราชวงศ์ทิ้งมีสถานะครึ่งครึ่งกลางกลางไม่เป็นที่เชิดหน้าชูตาไม่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมหรืออย่างไรปลายเท้าของอินขยางชะงักไปเล็กน้อย ว่าจากนั้นก็ส่ายหน้าแต่หากโอรสถูกราชวงศ์ทิ้งคนดังกล่าวได้ขึ้นครองบัลลังก์สำนักอันเหมือนจะเสียหายยิ่งกว่านี้ ในตาอู่ฮองเฮาหลีเกรงร่างของอินขยางหายวับและปรากฏขึ้นตรงหน้าพร้อมเงื้อมีดสั้นในมือ ลูกธนูขนนกดอกหนึ่งแหวกอากาศพุ่งเข้ามาในหอพระดุจดาวตกจากนั้นเสียงเกร็งก็ดังขึ้น มีดสั้นในมืออินขยางถูกลูกธนูยิงกระเด็นออกไปแบบฉิวเฉียดและพุ่งเข้าไปปักในผนังดังจึ๊กต๊อก คนสองคนในหอพระหันไปมองพร้อมกันม้าตัวหนึ่งหยุดเท้าลงตรงหน้าพระที่นั่งพร้อมกับที่เสียงกับนาตะโกนก้องราวกับฟ้าผ่าหยุดนะ อูฮองเฮาอุทานอย่างไม่เชื่อสายตาซานเชาซานเชาตวัดตัวลงจากหลังม้าใช้มือข้างเดียวอุ้มเสียอินก้าวฉับๆเข้ามาในหอพระความคิดนับไม่ถ้วนประดังเข้ามาในสมองอินขยางพร้อมกันแต่ละความคิดยังไม่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นในหัวก็มีอันต้องหยุดชะงักซานเชาจ้องมองเขาเขม็งด้วยสายตากดดันราวกับเหล็กพันช่างมือข้างที่ว่างขยับช้าๆตรงข้างลำตัว จากนั้นกระบี่หลงยวนก็ถูกชักออกจากฝักอินขยางดึงเท้าที่ก้าวออกไปครึ่งหนึ่งกลับมาพร้อมเอ่ยถามยิ้มยิ้มแม่รับสั้นนึกอย่างไรอยู่ถึงได้มาที่นี่ ชานชาวคลายมือออกจากด้ามกระบี่ปล่อยให้หลงยนไหลกลับลงมาอยู่ในฝักดังเดิมเขาเปลี่ยนมาอุ้มเซี่ยอินแบบสองมือได้หันไปโพร่งถามอู่ฮองเฮาตรงๆอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาว่าเทียนโฮอยากกลับขึ้นมากุมอำนาจอีกครั้งหรือไม่หญิงวัยกลางคนสงวนท่าทีอย่างระแวดระวัง ชานเชาทำเป็นมองไม่เห็นความหวาดระแวงในดวงตานางเขาเล่าเรื่องเกิดขึ้นในวันนี้ให้ฟังคร่าวๆก่อนจะถามว่าอดีตก่อนอดีตจักรพรรดิจะเสด็จสวรรคตได้มีคำสั่งให้กวาดล้างสมัครพรรคพวกของท่านให้สิ้นซากแต่โจอ๋องเพิ่งขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน ยังไม่ทันได้จัดการอะไรทั้งสิ้นตอนนี้เป็นโอกาสทองที่ท่านได้กลับขึ้นมาผงาดในราชสำนักอีกครั้งแค่ก้าวออกจากประตูตำหนักชิงหนิงทั้งแผ่นดินต้าทางและราชอำนาจก็จะมาอยู่ในกำมือท่านแล้วท่านอยากคว้าโอกาสสุดท้ายที่จะขึ้นไปนั่งอยู่บนบัลลังก์นั้นหรือเปล่า ในสุดฮอฮองเฮาก็เอ่ยเอื้อนว่าเซี่ยอินเป็นอะไรหรือสีหน้าซานชาวนิ่งสงบแบบคนเตรียมตัวเตรียมใจจะพุ่งเข้าชนให้ดับดิ้นกันไปทั้งสองฝ่ายเขาคุกเข่าข้างเดียวลงกับพื้นจับเซี่ยอินนอนพาดหน้าขาใช้นิ้วสางปลอยผมรุ่ยร่ายของอีกฝ่ายให้พ้นใบหน้ายาลับสองเม็ดที่หมิงชงเหยียนเคยนำมาบรรณาการท่านเม็ดสีแดงใช้ไปแล้วตอนนี้เม็ดสีดำอยู่ที่ใดหรือเจ้าพูดอะไรอ่ะเขาพูดถึงสิ่งนี้นะสิซานชาวยังไม่ทันตอบอินขยางก็ส่ายหน้าถอนทอดถอนใจและล้วงอะไรบางอย่างออกมาจากแขนเสื้อสิ่งนั้นกระทบแสงเป็นประกายสีทองระหว่างปลายนิ้วก่อนจะถูกโยนไปตรงหน้าแม่ทัพหนุ่มดังเกร็งนั่นคือหัวธนูดอกหนึ่ง ปลายแหลมปักติดเกล็ดสีเขียวแกมทองขนาดประมาณครึ่งฝ่ามือ แรงกระแทกมหาศาลทำให้เกล็ดแตกลานละเอียดยิบสะท้อนแสงเป็นริ้วๆพร่างพรายในตาราวกับระลอกคลื่น แม้ในใจจะคาดเดาได้อยู่แล้วแต่เมื่อได้มาเห็นเองซานชาวก็ยังหลับตาแน่น อวัยวะภายในเหมือนฉีกตัวออกจากตำแหน่งที่ควรอยู่จนขาดวิ่นชุ่มเลือดแล้วจมดิ่งลงไปใต้บาดาล นึกเสียใจขึ้นมาแล้วหรือเจ้าสำนักอันเหมือนถามกระสาวหากท่านไม่บุกยึดลั่วหยางถ้ายกทัพมาล้อมฉางอันแต่เลือกไปตีเมืองจินหลิงแบ่งแผ่นดินออกเป็นสองแล้วแยกกันปกครอง หรือไม่หากตอนนำไพร่พลตีประตูหมิงเต๋อท่านเร่งมือให้เร็วขึ้นอีกนิดกัดฟันตีประตูเมืองให้แตกในอึดใจเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างในเวลานี้ก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจริงไหมล่ะ เซี่ยอินกำลังจะตายหรืออู่ฮองเฮาพึมพำอย่างเหลือเชื่อซานชาวสูดหายใจเข้าเลยตอบเสียงพร่าเขาไม่ตายหรอกหากข้าเลือกเดินอีกทางเขาไม่ตายแน่ว่าอย่างไรท่านแม่ใช้ยาสีดำเม็ดนั้นแลกกับอำนาจสูงสุดในชั่วชีวิตที่ท่านที่เหลือของท่านเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าพอหรือเปล่าความรู้สึกต่างๆผสมปนเปกันซับซ้อนอยู่บนใบหน้านางมีทั้งการชั่งใจความลังเล และความหวาดระแวงกับความเฉียบขาดว่าเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ ความรู้สึกเหล่านั้นก็เลือนหายกลายเป็นความสุขุมเยือกเย็นเหมือนเก่าสตรีผู้เดินฝ่าลมพายุมาหลายครั้งหลายคราในชีวิต ได้หวนคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงที่สุดนักปกครอง และหมุนตัวเดินเข้าไปในห้องด้านหลังเวลาไหลรินไปอย่างเชื่องช้าไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่ร่างในชุดกระโปรงสีแดงกลีบกุหลาบปักผมด้วยปิ่นทองคำประดับตุ้งติ้งระยะถึงค่อยเดินออกจากด้านหลังลับแลในมืออุ้มกล่องประทับสีแดงเข้มพอกดกลไกในให้ลิ้นชักชั้นล่างสุดดีดออกมากลิ่นหอมก็กำจายฟุ้งไปทั่วห้องเม็ดยาสีดำเป็นเลื่อมมันนอนนิ่งอยู่บนผืนกำมะหยี่ เมื่อครั้งแวะพักในตำหนักแปรพระราชฐานฟูยาระหว่างทางไปเขาไท่ซานหมิงชงเหยียนเคยทำนายไว้ ว่าวันที่มังกรทองผงาดครองพิภพคือวันที่มังกรเขียวมอดม้วยอาสันตอนนั้นข้านึกว่าเขาหมายถึงข้า เพิ่งรู้เพิ่งได้รู้เดี๋ยวนี้เองว่าข้าเข้าใจผิดเขาหมายถึงถ้า ทำ หมายถึง ข้าจริงเขาควรพูดกับข้า จับ ลับหลังเสียอินไม่ใช่พูดออกมาโต้งๆต่อหน้าเจ้าตัวเขาคงคาดเดาได้ตั้งแต่เวลานั้นแล้วกระมังว่าจะมีวันนี้ชานชาวเอ่ยเสียงเย็นชาลิขิตฟ้าก็สิ่งที่แม้จะล่วงรู้ล่วงหน้าก็ยังเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ไม่ฉันจะเรียกว่าลิขิตฟ้าหรือถูกต้องนะลูกข้าอูฮองเฮาหยิบก้อนขี้ผึ้งเม็ดนั้นขึ้นมาจ้องมองซานเชาอย่างเพ่งพิจราวกับเพิ่งเคยเห็นเขาเป็นครั้งแรกและพลันถามขึ้นว่าอยากรู้ไหมว่าเพราะเหตุใดตอนนั้นองค์ไท่จงจะได้ส่งเจ้าที่ยังแบบเบาะไปอยู่ไกลถึงโม่เป่ยชายหนุ่มเหยียดยิ้มถ้าจะพูดเรื่องนี้สู้บอกข้ามาดีกว่าว่าใครเป็นพ่อข้ากันแน่องค์ไท่จงหรืออดีตจักรพรรดิ ผิดคาดที่มารดาไม่มีท่าทางกระดากใจหรืออับอายแม้แต่นิดเดียวกลับหัวเราะเบาๆก่อนจะเบ๊ปากอันที่จริงข้าก็ไม่รู้เช่นกันอะไรไม่เคยเกิดอะไรไม่เคยเห็นก็ได้เห็นวันนี้ละอินขยางถอนหายใจ ตอนนี้ข้าตั้งท้องเจ้าเป็นช่วงไว้ทุกข์ฉูกัวไท่เฟยพอดีดังนั้นองค์ไท่จงจึงสั่งให้ข้าเก็บตัวบำรุงครรภ์อยู่แต่ในตำหนักห้ามให้ใครรู้ทั้งนั้นใจข้าก็มีคำถามเช่นกันว่าพ่อแท้ๆของเจ้าคือใครร้างจากนี้ชีวิตข้าจะเป็นอย่างไรจะเป็นที่โปรดปรานขององค์ไท่จงเพราะมีเชื้อพระนอให้หรือว่าข้าควรวางเดิมพันไว้กับอดีตจักรพรรดิมากกว่าจะเกิดมาบนโลกนี้ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ไม่แน่นอนเอาเสียเลยวันที่เจ้าลืมตาดูโลกพระอาการประชวรที่พอจะทุเลาขึ้นแล้วขององค์ไท่จงกลับทรุดหนักอย่างรวดเร็วหยวนเทียงกังทำนายทายทักว่าดวงเจ้าเป็นอริกับเจ้าแผ่นดินจำต้องเอาตัวออกไปเลี้ยงนอกวังหลวง สายตาชานชาวไม่คลาดไปจากก้อนขี้ผึ้งในมือหูของเขาแม้แต่อึดใจเดียวแล้วทำไมถึงต้องส่งข้าไปอยู่โม่เป่ยนางไม่ได้ตอบคำถามของเขาตรงๆตอนนั้นข้าต้องพยายามแทบตายกว่าสืบคำทำนายครึ่งแรกมาจากคนใกล้ชิดองค์ไท่จงได้ ส่วนคำทำนายอีกครึ่งที่เหลือเขาเพิ่งมารู้หลังจากได้เป็นฮองเฮาแล้วในอีกหลายปีถัดมาตอนที่สั่งข้าซ่างกวนอีแล้วมันสาปแช่งข้าก่อนตายเลยได้ตระหนักว่าที่แท้คำทำนายของหยวนเทียนกังยังมีอีกส่วนหนึ่งหลังสิ้นรัชกาลที่สามของราชวงศ์ถังจักรพรรดิหญิงแซ่อู่จะขึ้นครองแผ่นดินมีเพียงโอรสมังกรทองที่หวนคืนจากโม่เป่ยเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนแปลงลิขิตนี้ได้ ดวงตาซานชาวไหวระริกปริศนาคาใจที่ขบคิดเท่าไรก็ไม่มีคำตอบพลันกระจ่างแจ้งขึ้นมาทันทีว่าซ่างกวนอีหรือใช่แล้วดังนั้นในปีที่ซ่างกวนอีตายท่านได้ส่งสารไปโม่เป่ยให้เซี่ยอินฆ่าข้าทิ้งเสียหรืออู่ฮองเฮาแสดงความชื่นชมออกมาทางสีหน้าอย่างไม่ปิดบังที่อีกฝ่ายปฏิปต่อเรื่องราวได้ถึงขั้นนี้ถูกต้องแล้ว เหตุการณ์ต่างๆร้อยเรียงเข้าด้วยกันตามลำดับเวลาตอนที่เซี่ยอินถูกเนรเทศออกจากเมืองหลวง เดิมทีอู่ฮองเฮาสั่งให้อีกฝ่ายไปตามหาเลี้ยงดูเลือดเนื้อเชื้อไขที่พลัดพรากจากกันหลายปีกระเพาะความรักความอาทรตามประสามารดาที่ต้องแอบเก็บซ่อนไว้มาช้านานแต่หลายปีให้หลังสร้างกลอียุยงส่งเสริมอดีตจักรพรรดิให้ปลดนางออกจากตำแหน่งฮองเฮาแต่ว่าความพยายามล้นเหลวจนตัวเองถูกประหารก่อนตายได้พ่นคำสาปแช่งออกมาอู่ฮองเฮาจึงได้ตระหนักว่าที่แท้ลูกในไส้ถูกทิ้งให้ใช้ชีวิตในโม่เป่ยก็คือขวากหนามชิ้นใหญ่สุดที่ขัดขวางการขึ้นครองแผ่นดินของตนเองต่อให้ส่งไปอยู่เมื่อเป่ยซานชาวถามอย่างเหลือเชื่อทำไมถึงไม่ยกให้ครอบครัวดีๆเลี้ยงดูแต่กลับทิ้งขว้างจนขั้นต้องกลายเป็นทาส อันที่จริงซานชาวไม่มีความรู้สึกใดๆต่อพ่อแม่บังเกิดเกล้าทั้งสิ้นกาลเวลาล่วงเลยมานานพอที่จะดับความเครียดแค้นขุ่นเคืองให้มอดเย็นลงได้สิ่งที่อยู่ในหัวใจไม่ใช่ความคับแค้นเป็นความประหลาดใจและความฉงนมากกว่า องค์ไท่จงส่งคนไปมั่วเป่ยเพื่อดูแลเจ้าแต่ที่นั้นมีปัจจัยที่ส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงอยู่มากทั้งสภาพอากาศอันโหดร้ายทารุณทั้งศึกสงครามที่อุบัติขึ้นเนืองๆนางตอบเสียงเรียบสงบอีกอย่างองค์ไท่จงก็เสด็จสวรรคตแบบปุ๊บปั๊บไม่ทันมีโอกาสได้บอกตัวตนของเจ้าให้อดีตจักรพรรดิที่ทำศึกติดพันได้รู้ตอนนั้นตัวข้าเองก็หวังจะได้กลับเข้าวังหลวงแล้วเป็นที่โปรดปรานอีกครั้ง หากอูฮองเฮาบอกให้สวามีคนที่สองล่วงรู้ว่ามีชานชาวอยู่บนโลกนี้แม้อดีตจักรพรรดิจะออกปวกเปียกปออ่อนแอ ก็ไม่มีทางปล่อยให้เด็กที่อาจเป็นน้องชายหรือลูกในไส้ของตัวเองไปตกระกำลำบากอยู่ข้างนอกแต่หากทำเช่นนั้นจริงก็ให้เป็นที่รับรู้กันว่าอู่ฮองเฮามีเชื้อพระหน่อให้องค์ไท่จงคนหนึ่งนางย่อมไม่อาจกลับเข้ามาถวายงานฝ่ายในให้อดีตจักรพรรดิได้โดยเด็ดขาด เพราะเหตุนี้ช่วงที่ผ่านมาก็เลยมักจะนึกถึงคำทำนายของหยวนเถียนกังอยู่บ่อยครั้ง คนที่จะพลิกลิขิตฟ้าไม่ให้ข้าขึ้นเป็นจักรพรรดิหญิงมีเพียงเจ้าอย่างที่เขาพูดไว้จริงๆ ตอนพบกันอีกครั้งในช้างอันเมื่อแปดปีก่อนข้าควรฆ่าเจ้าทิ้งให้สิ้นเรื่องสิ้นราว ไม่น่ายอมเสียอินห้ามไว้เลย พูดจบก็ถอนหายใจแผ่วๆจนแทบไม่ได้ยิน ซานเช้าเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่าถูกต้องท่านแม่แต่ตอนนี้ลิขิตฟ้าอยู่ในมือท่าน ท่านตัดสินใจได้ด้วยตัวเองว่าต้องการเปลี่ยนมันให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ หลังจากความเงียบอันยาวนาน อู่ฮองเฮาชูเม็ดยาสีดำในมือให้สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย รู้ตัวหรือเปล่าว่าเจ้ากำลังจะปล่อยมือจากอะไร เซี่ยอินขมวดคิ้วทั้งที่ไม่ได้สติคล้ายมีความทุกข์ทรมานและความกังวลที่สลัดทิ้งไปไม่ได้ ซานเชาค่อยๆลูบวางคิ้วเจ้าตัวให้คลายออกปลายนิ้วมีแต่ไตสากกร้านสั่นสะท้านนิดๆ ข้ารู้แต่เพียงว่าหากเขาตายข้าต้องสูญเสียอะไรบ้างเมื่อครั้งที่เสินซินชายบำเรอถูกองค์ไทจงสังหารราชทายาทหลีเฉิงเฉียนผูกใจเจ็บแค้นและก่อกบฏจนถูกถอดจากตำแหน่งในที่สุดต่อมาอดีตจักรพรรดิดึงดันจัดสถาปนาข้าเป็นฮองเฮานำไปสู่การล่มสลายของกลุ่มอำนาจเก่ากวนหลงจางซุ่นอูจีและซ่างกวนอีก็ต้องมาตายตกไปด้วยมาตอนนี้ยังมีเจ้าอีกคนอู่ฮองเฮาโน้มตัวลงใช้สองนิ้วจับเม็ดยาสีดำชูระดับสายตาซ่านชาวก่อนจะถอนหายใจเฮือก พวกผู้ชายราชกุลหลี่นี่นะซานชาดึงยาเม็ดนั้นออกจากมือนางด้วยมือสั่นเทาเพิ่งจะขยี้ขี้ผึ้งที่ห่อหุ้มอยู่รอบนอกออกเขาพลันนึกอะไรได้จึงใช้เล็บ สะกิดเนื้อยาบางส่วนใส่ปากตัวเองกลืนลงคอผ่านไปสักพักเขาก็สบายใจขึ้นเปราะหนึ่งและป้อนยาอวนกลิ่นหอมสมุนไพรโรยรินใส่ปากคนรักเม็ดยาสีดำละลายหายไปกับตาอย่างรวดเร็ว เซี่ยอินหอบหายใจทีกระชั้นใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำเหงื่อเย็นๆไหลรินลงมาตามจอนผมจากนั้นร่างทั้งร่างก็เปล่งแสงเรืองเรือง ลวดลายมังกรแผ่ขยายอย่างรวดเร็วส่วนหัวพาดจากข้างลำคอขึ้นไปถึงครึ่งแก้มส่งเสียงคำรามแว่วๆที่ได้ยินไม่ถนัด ไม่ต้องร้อนรนอินขยางพูดขึ้นเหมือนอ่านใจเขาได้มังกรเขียวของเขาอ่อนแอเต็มทีแล้ว อีกเพียงครู่เดียวก็ถูกถอนออกไปทั้งหมดไม่เจ็บปวดทรมานเท่าใดนักหรอกหลังจากนี้แม้กำลังภายในและวรยุทธ์จะยังอยู่ แต่เขาก็จะเกิดแก่เจ็บตายเหมือนมนุษย์ธรรมดาไม่มีวันที่จะโผนทะยานขึ้นฟ้าเหมือนมังกรยักษ์ที่พิทักษ์เมืองลั่วหยางได้เลย เสียงทุ้มของซานเชาแหบพร่าเซี่ยอินไม่อยากตาย มือใหญ่ลูบผมเปียกชื้นของร่างในอ้อมกอดครั้งแล้วครั้งเล่าขณะพึมพำ เขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปข้ารู้ อู่ฮงเฮาก้มตัวเหนือโต๊ะเขียนอะไรบางอย่างใส่แผ่นกระดาษอย่างรวดเร็ว ตัวอักษรละเอียดยิบบนนั้นก็คือรายชื่อขุนนางพร้อมด้วยตำแหน่งนางวางพู่กันลงเมื่อเขียนเสร็จนี่ก็คือรายชื่อคนของข้า น่าจะยังไม่ทันได้ถูกหลีเสียนทำอะไรหรอกให้พวกเขาส่งข่าวติดต่อกันดูให้ดีว่ายังมีใจจงรักภักดีต่อข้าหรือไม่และสั่งให้กองกำลังเผยหยาและกองราชองครักษ์ซ้ายขวาเฝ้าประตูวังหลวง แต่ละด้านเอาไว้เรียกรวมตัวอำมาตย์ใต้อำมาตย์จางอำมาตย์หลายอำมาตย์หาวและขุนนางสำคัญคนอื่นในราชสำนัก ในสำนักราชเลขาธิการให้ไปเชิญจักรพรรดิออกว่าราชการที่พระที่นั่งหานหยวนทันที ชาญชาวรับกระดาษแผ่นนั้นมาไว้ในมือพลางพูดเบาๆข้าจะให้มาสินไป เชิญหลีตันออกจากตำหนักจี้ออกและส่งตัวไปให้ท่านที่ตำหนักชิงหนิงโดยเร็วผู้เป็นบรรดาพยักหน้าน้อยๆอีกอย่างชายหนุ่มเอ่ย ท่านหมิงเคยช่วยเซี่ยอินเอาไว้ที่พระราชวังลัวหยางบุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้จะไม่ตอบแทนไม่ได้ส่วนตำหนักสำนักอันเหมินมีความดีความชอบได้ช่วยข้าตีเมืองหลวงตะวันออกวันข้างหน้าจะต้องอยู่ในฐานะสำคัญของสองอย่างนี้เกี่ยวพันถึงสัจจะวาจาจะบิดพริ้วเป็นอื่นไม่ได้แม้แต่นิดเดียว อูฮงเฮามองมีดสั้นที่ยังส่องประกายเยียบเย็นแม้ปักอยู่ในผนังก่อนจะปลายตาไปทางอินขยางที่ยืนก้มหน้าอย่างถ่อมตัวแล้วตอบเสียงห้วนว่าได้ข้าเข้าใจแล้ว ร่างไม่ได้สติเสียอินสันริกสารชาวอุ้มฝ่ายนั้นขึ้นมาหมุนตัวเดินออกจากตำหนักชิงหนิงที่กำลังจะกลายเป็นตำหนักสูงส่งไร้ที่เปรียบในอนาคตอันใกล้โดยไม่มีทางอาลัยอาวรณ์ใดๆทั้งสิ้นยามโยวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ยามโยวันนี้พระที่นั่งหานหยวนจะเปิดประชุมใหญ่ข้าจะให้คนส่งข่าวมาที่ตำหนักนี้โดยใช้ป้ายคำสั่งของกองกำลังเป่ยยาเป็นเครื่องยืนยันตัวตนเมื่อแสงอาทิตย์ฉายจับขอบฟ้าฝั่งตะวันออกในวันรุ่งขึ้นท่านจะกลายเป็นผู้ปกครองคนใหม่ของแผ่นดินนี้แล้วก็ได้ จบตอน